วัฏันติอายุวันโน สุขัง
แกงเพื่อนตัวเองตอนเป็นเจ้าสาวอย่างไรให้กลายเป็นคลิปนี้แล้วคนดูเยอะติดตามดูค่ะ
เทสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พระรังเอารวยเอารวยเอารวย
โอ้โฮ
ทำงานกันเป็นทีม จุดพีคคือเจ้าสาวก้มหน้าก้มตานั่งขำจนสั่นนะคะแต่จริงๆเจ้าสาวเป็นคริสต์นะคะ <laughs> แต่ว่าแก๊งเพื่อนเจ้าสาวเป็นพุทธเนาะก็เลยแกงด้วยการสวดมนต์แบบนี้ แล้วก็อวยพรรวย ลง TikTok นะคะโดยผู้ชายชื่อว่าปู่กอล์ฟณเนินพลวงโพสต์เอาไว้ค่ะเขียนข้อความว่ามาในรูปแบบใหม่เป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเพื่อนและนับถือศาสนาคริสเตียนนะเราเป็นคนพุทธเลยสวดเป็นพรพระให้เลยนะคะให้เข้าแก๊ปกับพี่เต้พี่เต้เป็นพุทธเนาะ
อืม
งานนี้เล่นเอาคนที่ไปร่วมงานค้ำกันปอดโยกเลยอดไม่ได้ที่จะยกขึ้นมายกอะไรยกมือถือ <laughs> แล้วก็ถ่ายการแกงคันนี้นะคะชาวเน็ตเข้าไปแซวบอกว่าพระจะตกงานเอานะคะ สวดตรงคีย์อีกต่างหากซึ่งเจ้าของคลิปก็มาตอบว่าไอ้ที่สวดตรงคีย์เพราะว่าบวชมาค่ะ
อ๋อ
บวชมาประมาณ2 พรรษาได้แล้วก็มีพระตัวจริงเข้ามาเมนด้วยนะคะบอกว่ารู้สึกว่าอาตมาจะตกงานนะโยม
กลัวจะไม่นิมนต์เหรอหลวงพี่
<laughs> เจ้าของคลิปก็เลยหัวเราะตอดโยกอีกครั้งหนึ่งบอกไม่ถึงขนาดนั้นครับหลวงพี่อีกคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าพรมาเต็มน่าจะมีพาหุงมหาการมาด้วยนะคะมหากาฬ
เออ
หรือยังไงพรมน้ำมนต์ต่อไปด้วยนะคะพระอาจารย์เห็นไหมคอมเมนต์ฮาๆทั้งนั้นล่ะค่ะ
เออ
ลงคลิปแค่วันเดียวยอดพุ่งค่ะคนดู 600,000 ครั้งเข้าไปแล้วนะคะ
อื้อฮือ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม